ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจนพาทุกท่านมาออกนอกสถานที่นะคะ เอาน้องออกมาถ่ายรูปนะคะ ก็เลยอดไม่ได้ที่จะถ่ายคลิปให้ลูกค้าชมนะคะ คันข้างหลังเจนนี้นะคะ เป็นรถยนต์ ฮอนด้า ซีวิค นะคะ ปี 08 นะคะ สีฟ้าสวยเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรานะคะ จะมาดูเรื่องของรายละเอียดรถกันบ้างว่าตัวรายละเอียดรถนะคะคันนี้นะ มีลักษณะรายละเอียดฟังก์ชันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ค่าตัวน้องเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเจอกับอะไรนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของรถคันนี้เลยนะคะ ก็คือห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่า ภายในห้องเครื่องเขาหน้าตาเป็นยังไงสภาพโดยรวมสวยไหมนะคะ ซื้อรถกับเรานะ สบายใจได้เลยนะคะ ลูกค้าได้เครื่องเดิมแน่นอนนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ เข้าสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่รอทำความสะอาดนะคันนี้ แอร์แบ็กคู่หน้าระบบแอร์แบ็กต่างๆนะคะ มีแจ้งเตือนนะคะ ฝากระโปรงแท้นะคะ ฝากระโปรงแท้เลย นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะ ได้เป็น Honda iVTEC นะ
เครื่องเท่าไหร่คะ
เครื่อง
1.8
1.8 นะคะ 1,800 ซีซีนะคะ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ frame number ต่างๆนะคะ ตัวกรอบเฟรม เลข frame number ต่างๆนะคะ อยู่นะ การันตีให้นะคะ คัสซีเดิมเครื่องเดิมไม่มีตัดต่อย้อมแมวแน่นอนนะ
เป็นรถบ้านหรือเปล่าคะคันนี้
รถบ้านแท้ 100% นะคะ คันนี้รถบ้านเลยนะคะสำหรับท่านใด อยากได้รถบ้านนะคะ เจนอยากให้นึกถึงคมสันคาร์เซ็นเตอร์เป็นที่แรกนะคะ หรือว่าอยากจะขายรถก็อยากให้นึกถึงเราเป็นที่แรกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันพอแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ด้านนอกแล้วก็ด้านในกันบ้างนะคะ ว่าด้านนอกด้านในเป็นยังไง เฟรมพวกนี้นะคะไม่มีร้าวนะ
แปลว่ารถไม่เคยชนหน้ามา
ใช่รถไม่มีชนหนักคว่ำน้ำท่วมการันตีให้นะคะพลิกตะแคงไม่มีแน่นอนนะ เก็บสีทำสีริ้วรอยไม่ว่ากันนะลูกค้า เพราะว่าเราคนใช้รถเราขับดีๆ บางทีมอไซค์มาเกี่ยวมันก็มีรอยกันบ้างได้นะ โอเค ค่ะ สีรถโดยรอบนะคะ ตีไว้ 80% นะคะคันนี้นะ มันมีรอยสะเก็ดหินบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่สีรถโดยรอบนะคะ ไม่มีด่างนะ สีสวยเสมอกันทั้งคันนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์แท้ดวงใหญ่นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ อย่างที่เจนแจ้งเลยว่ารถคันนี้เป็นตัวท็อปนะ แล้วก็ หลังคาซีลยางต่างๆนะคะ สวยนะซีลยางโอเคเลยนะคะไม่มีแตกไม่มี ถลอกนะ เท่าที่ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูมือจับนะคะ มือจับเป็นยังไง มือจับนะคะ แต่งหุ้มเคฟล่ามานะคะ ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยววัยรุ่นทันสมัยขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีกันสาดให้ด้วยนะคะ ทั้ง 4 บานเลยนะ สวยนะ โดยรวมสวยเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของชุดแต่งโครเมียมที่ขอบประตูนะคะ ยาวเสมอกันทั้งคันเลย แม็กแต่งของอะไรคะเนี่ย แม็กแต่งสวยมากเลยนะคะ เป็นแม็กแต่ง 5 รูนะคะ มาพร้อมด้วยล้อยางนะคะของกู๊ด ไลน์นะคะ
แม็กเท่มากๆเลย
แม็กเท่ค่ะ เหมาะกับผู้หญิงเท่ๆ ผู้ชายเท่ๆนะคะ มาคันนี้ได้เลยตอบโจทย์มากนะคะ เครื่องยนต์สัญลักษณ์ด้านหลังต่างๆนะคะ อยู่ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟท้ายนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกเหมือนกันนะคะ สัญลักษณ์ Civic สัญลักษณ์เครื่องยนต์ 1.8 iVTEC นะคะ ยังอยู่นะ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ เซ็นเซอร์หลังแจ้งเตือนเวลาเราถอยนะคะ 2 จุดเลยนะคะ คันนี้สิ่งที่จะได้ไปนะ พอรถคันนี้นะ พอใส่แม็กแต่งใส่ชุดตกแต่งเข้าไปปุ๊บ รถก็คือดูสวยดูมีราคาเลยนะคะ แล้วตัวโฉมเนี่ยของ Civic นะคะ เป็นโฉมที่ยอดฮิตตลอดกาล ใครๆก็มาถามหาต้องการเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะ รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฮอนด้า ซีวิค นะ เดี๋ยวเราจบกันที่ภายนอกดีกว่า ภายนอกโดยรวมสวยขนาดนี้ภายในมันจะเป็นยังไงบ้าง ระบบภายในเบาะเป็นยังไง ลูกเล่นข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเราอยู่ภายในห้องโดยสารกันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฮอนด้า ซีวิค นะคะ ข้างในพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ3ก้าน เป็นแบบ3ก้านพร้อมชุดหุ้มนะคะ ที่เป็นตกแต่งโทนเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คอนโซลหน้าที่เรามีการแต่งเคฟล่าเข้าไป รวมถึงตัวแท่นเกียร์นะคะ ที่มีชุดครอบเคฟล่านะคะ มันก็จะทำให้รถนะคะ ดูโฉบเฉี่ยววัยรุ่นทันสมัยมากขึ้นเนาะ แล้ว
พร้อมกับตรงเกะด้านหน้า
ใช่ก็คือชุดแต่งมันจะล้อกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดตรงช่วงคอนโซลกลาง รวมไปถึงชุดลิ้นชักนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าเลยอย่างที่แจ้งนะ ระบบไฟ ระบบไฟใช้ได้ปกติเลยนะคะ
มีกล้อง หน้า
มีกล้องหน้ารถให้นะคะ แล้วก็ชุดจอนะคะ ได้เป็นชุดจอของ Pioneer เลยนะคะ ชุดจออยู่สภาพใช้งานนะคะ ใช้งานได้ปกตินะ ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามีการเช็คไม่ว่าจะเป็นของเหลวระบบไฟนะคะ ให้อยู่ในสภาพใช้งานตลอดทุกชิ้นนะ รถสวยนะเนี่ยนั่งสบายมากเลยนะคะเนี่ยถ้าสมมุติ
เป็นเบาะหนังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เบาะหนังแล้วก็เบาะมีความนุ่ม นุ่มค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหัวหมอนตรงเนี้ย โดยรวมรับกับสรีระดีนะคะ แล้วก็ตัวเบาะก็รับกับสรีระดี ชุดตกแต่งภายในนะคะ จะได้เป็นสีเทาเข้มนะคะ ลองดูด้านหลังได้ ตัวเบาะไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ
แต่มีรอยการใช้งานอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ
ใช่มีริ้วรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ในส่วนของรอยแตกขนาดใหญ่มีไหมไม่มีนะ แล้วก็ระบบไฟฟ้านะคะ ใช้ได้ทุกบานนะคะ รถสวยนะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองเอารถคันนี้นะ
ครับ
นั่งไปด้วยกันแล้วขับไปด้วยกันนะคะ สัก ระยะหนึ่งดูว่าทัศนวิสัยการขับขี่ของเขาเป็นยังไงนะ โอเค แอร์เย็นไหมเอ่ย
เย็น
ต้องถามคนนั่งเพราะว่าคนขับอ่ะ ก็มักจะบอกว่าเย็นเสมอ แต่ว่าก็ต้องดูคนนั่งด้วยว่าคนนั่งเย็นหรือเปล่านะคะ ชุดแอร์นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับแยกอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็หน้าปัดของเขานะ หน้าปัดเขาจะเท่นิดนึงนะคะ ก็คืออยู่ตรงหน้าระดับสายตาเราเลยนะคะ อยู่ที่ระดับสายตาเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเกียร์แล้วก็ไปกันดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ การขับขี่อัตราเร่งนะคะ เวลาเราออกตัว รถเร่งค่อนข้างดี อัตราเร่งค่อนข้างสูงเลยนะคะ แล้วก็ความนิ่งของรถนะคะ ค่อนข้างนิ่งเลย รถไม่มีกินซ้ายกินขวานะ เพราะว่านี่เจนปล่อยมือนะคะ รถไม่มีกินซ้ายกินขวา แล้วก็เสียงภายในห้องโดยสารเงียบในระดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเทียบกับปีรถนะ ถ้าเทียบกันเนี่ยถือว่าเงียบเลยนะคะ โอเคเลย ขับสนุกนะคะเนี่ยถ้าสมมุติว่าขับไปทางไกลๆขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ขับได้สบายแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ก็วันไงเจนก็ฝากตัว ฮอนด้า ซีวิค คันนี้ด้วยนะคะ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชอบคันนี้สนใจคันนี้อยากได้คันนี้นะคะ แนะนำรีบทักรีบติดต่อเข้ามานะ ก็ของเรานะคะ โทรมาที่เบอร์ 0817632960 นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ การจัดไฟแนนซ์รายละเอียดการผ่อนการดาวน์นะคะ สอบถามได้ตลอดเลย หรือท่านใดไม่สะดวกนะคะ แอดไลน์หรือทัก inbox คุยกันก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้เป็นกุญแจรีโมทแท้ Honda เลยนะคะ แล้วก็แถมปลอกหุ้ม Honda สวยๆ ไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาค่าตัวน้องเท่าไหร่ทุกท่านน่าจะอยากทราบแล้วนะคะ กับ ฮอนด้า ซีวิค ปี 08 นะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดเต็มกันไปได้เลย ล้นๆกันไปเลยนะคะ หรือใครอยากผ่อนสบายๆ ดาวนิดดาวหน่อยมาก็ได้นะคะ ก็ผ่อนเบาๆ เริ่มต้นก็ 5,000 นิดๆ เท่านั้นเองนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์ธนาคารไหนทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ มีทุกธนาคารชั้นนำให้กับลูกค้าเลือกเลยนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับ ฮอนด้า ซีวิค สวยๆ นะคะ